สวัสดีค่ะ
หาเลาะทงเลาะทา
ไปลองดูนะคะ
หาเลาะทงเลาะทา เออ
โอ้เพิ่นมารอเด็กน้อยเริ่มโรงเรียน
รอเด็กหน่อยเลยเรียน
คุณผู้ปกครองรอสามหลากเต็มอยู่ค่ะ
โอ้สามหลัก
รอสามหลากจะเป็นประพรค่ะ สิไปพูนล่ะค่ะบรรหารพูนล่ะค่ะ
ไปหาเลาะอันห้วยหนองละหาน จักหน่อยอากาศดีมื้อนี้จ้ะ
บ่มีฝน
เออ
ดีบ่มีฝน90%เลย ไปสามคนกับหนึ่งโตค่ะ สามคนกับหนึ่งตัว แค่เติมน้ำมันค่ะ
เหยียบให้หนูเลยให้หนูเหยียบ
บรรยากาศดีค่ะ เดินทางด้วยค่ะ
บรรยากาศดี นั่นโอ้ทางนี้ก็มีเด้อล่ะนะแม่นหยังบ่นั่น
ฮอดบ้านละหารค่ะอันนั้นนะกับข้าวแกงกินบ่ได้สิกินทั้งโลตอลูกชิ้นทอด
เอออันนี้ เออ
โอ้มันมีลูกชิ้นทอดเออเอา
เออนั่นไป
เดี๋ยวซ้ำนี่
โอ้ยซ้ำนี่ก็มันเบิดมันพอ
ซื้อลูกชิ้นได้แม่เบิ่งเพราะว่านั่นถือกล่องอยู่ อันนั้น ลาดก็ได้ลาดไปเลยลาดลาด
ตามใจแล้ว เออกินได้ลอง
แม่ซื้อลูกชิ้นกันก่อนค่ะ หิวข้าวค่ะกำลังสิฮอดหนองละหานสิพาไปเบิ่งหนองละหานค่ะ
เอาผสมพลาสติก
ว่าแวะซื้อนิดเดียวพะนะว่าซื้ออันลูกชิ้นนิดเดียวได้ซื้อตำป่านำบัดนี้หิว
ซื้อตำปลา ซื้อตำปลาอยู่บัดละหารแยกก็ไผแยกก็ไผแม่ค้าหน้าบูดบูดสิแซ่บบ่ผู้จังถ้าไปเบิ่งเอาแล้วยิ้มแล้ว
เออ <laughs> แล้วยิ้มแล้ว <laughs> เว้าหยอกเด้อค่ะเด้อตำป่าค่ะนะไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันอยู่พุ่นอยู่หนองละหานค่ะ
บ่จ้าขอบคุณหลายๆ
หมาเลี้ยง
ไว้มาที่เป็นผู้มาเอาคนมาแจก
หมาเลี้ยงงัว แล่นนำ โอ้ เพิ่นคัน เพิ่นอันนั้นน่ะ นั่นถู เพิ่นน่ะถูต้นไม้ โอ้ แล้วเพิ่นตัวนี้ แอะ แอะ ควายมันฮ้องสิวะ ฮ้องคือสัตว์
เอิ้นแม่นั่นแหละ แม่ประจำ
ป๊าด พี่น้องคะ ที่เห็นนั่นคือควายค่ะ ควายอยู่กลางน้ำเด้อค่ะ ป๊าด ตะอ่อน ดำกุ้มจุ่มอยู่ ส่วนนั่นคนเลี้ยงเพิ่นก็ขึ้นขี่ เพิ่นขี่กะละมังตัวนั้นน่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ แม่บอกแต่ว่าควายอยู่กลางน้ำ กลางน้ำ น้องอ้อยก็บ่เชื่อ แม่นอีหลีค่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด นั่นค่ะ คนเลี้ยงนั่นขี่กะละมังค่ะ <laughs> น้ำสานี่เอิ้นว่าหนองละหานเด้อค่ะ หนองละหานนี่เป็นบึงใหญ่ บึงหนองละหาน น้ำเลิกบึงใหญ่ค่ะ ฮอดแล้วค่ะ สิแวะไหว้พ่อปู่อุปฮาดก่อนค่ะ แล้วค่อยสิไปนั่งกินตำบักหุ่งแซ่บๆ ชมวิวหนองละหาน วันล้อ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 